พูดแล้วจุเบิ้ง
อำนวยการโดย
เบิ้งจีนกูล้างจีนนี้อยู่
แสบตาแล้ว
สอทอเทพคนเดิมนี่แหละพี่น้อง
ยับออกมา
ควันไฟ
วันทั้งสองเต่าน้องบ่เสียอยู่ในตำเขายังเสีย
อยู่อยู่ในทั้งเขาทั้งดอยอยู่ในหน้าแหละพี่น้องเหมือนเหมือนนี่แหละ <laughs> หนีโควิดย่าน เชฟของเราก็เป็นเชฟวัยรุ่นตอนปลายนะฮะ ง่ายมีอย่างเงี้ยแซกเนาะ ไก่ดำไม่เรีย มันพันไก่ดำนะครับเดี๋ยวกินกระดำตูดกระดำปีกกระดำ
ติดหนังจะประดับ
ขากระดำ
คนเฮ็ดกระดำวะ
เออคนเฮ็ดกระดำขาวอย่างเดียวตรงหัวเรา
หัว
น้องเอา ผู้สาวแล้วก็มาหัวยี่ นี่จะว่าคือสิเป็นตาหนาวค่ะเตียบาทนี่ โอ้
บ่จักแล้วจะทำได้
โอ้รู้ได้เลยเป็นโรคซึมเศร้า
เอาน้ำพอพอซ้ำนี่
เรากินไก่ดำแล้วก็เศร้าซึมเศร้าหรอก <laughs>
มันยัง
แม่งว่างนะยายงว่างนะ
แต่ละมื้อแต่ละวันน่ะชีวิตไปอยู่น้ำ
ปิ้งตับไก่ดำให้ยายงว่างแล้วก็เป็นเศร้าซึมเศร้าหรอก
ชีวิตไปอยู่น้ำไผนออย่างนี้ไหม
นั่นนะพี่น้อง
นอนนอน
ได้ยินแต่เสียงนะพี่น้องคนก็จมเรื่อง
นั่นน่ะท่านก็จมไว้เยอะแล้วเนาะ
ต้องกินตับไก่ดำมันก็เศร้าซึมเศร้าหรอก
บ่ต้องมาให้เฮาดอกมรดกหยังก็ได้ บ่เฮาขออยู่ซ้ำนี่ล่ะบ่ขอเอาของไผดอกแล้วแต่ไผสิ
สีต้มมันไว้เทพ
ไปเลี้ยงอยู่นำไผไปสิ
เมนูต้มไก่ดำนะฮะโดยพี่เทพเนี่ยนะฮะ
ดูแลไผก็อย่า
จุ๊บมองที่เด้
คอยอาบน้ำแล้วเฮ็ดได้เบิด
แม่สมาตัวใหญ่อะ
มีพี่น้อง เขาเป็นยังไงเทพสามเอาเป็นมาบางกล่องกันยัง โอ้เราหมดจะคว่ำเนาะ
เอาผู้บัญชาการ
เบิ่งเขาโลกไก่ไว้
อืม
ผู้บัญชาการนี่นี่ยืนอยู่
อืม เอ็ดบ่เอาหรอต้องหัวเขามันกับพ่อละ
โอ้ย เทื่อหนึ่งศูนย์ไก่เรียนเรียนอะไรไก่อ้อมอ้อมคอกสามสี่ลบ จับได้ปาดข้อตุ่มเลย ไว้
อืม
ขว้างข้างน้ำได้ศูนย์แห้งไหล คงว่าปาดปานนั้นมันนี่ไว้ศูนย์เนาะวะ
เนื้อมันก็ดำนี่น่ะเทพ
ต้มไก่ดำนะฮะ
ดำแต่มันมันดำสนิท
อ๋อถ้า
มันเสื่อง
สาม
ดำมัน
ขาวแล้วนะ
สายเลือด
ถ้าดำมันดำมาทางในนั่นบ่
แม่น
ให้เชฟเอสเป็นคนถอนนะฮะ
ถ้าดำอีหลีมันสีดำ
มันหายากกันดำเบิด
เส้นเลือดก็หอดำ พูดแล้วจุเบิ้งเบิ้งจีนกูล้างจีน
อำนวยการโดย
แบบ
นี้อยู่
สอทอเทพคนเดิมนี่แหละพี่น้อง
ตาแล้ว ยับออกมา
ควันไฟ
วันทั้งสองเต่าน้องบ่เสียอยู่ในตำเขายังเสีย
อยู่ในทั้งเขาทั้งดอยอยู่ในหน้าแหละพี่น้องเหมือนเหมือนนี่แหละ <laughs> หนีโควิดย่าน แกมันรู้หน่อยบ่
เออ
โอ้ขี้ขานตัดเดี๋ยวเป็นอีหยังจังมายังมาบังกล้องจ้ะ
ก็อยากออกกล้องกันไอ้พวกแน่นั่น ไฟกันไฟกันในในป่าในป่า
โอ้ คุณเพนดาก็ไปถอนขนซอย
ต่อไม้เป็นอย่างเนี้ย
คุยกันลุงหญิงลุงหญิงลุงหญิงเนาะ ไก่ดำสามสายเลือดเนาะ สามสายเลือดเนี่ย วันนี้เมนูอะไรอย่าแซกต้มเอาเนาะ ต้มไก่พี่น้อง จี้ไก่แซ่บมีในเอ็ดเนาะ จี้ใส่เกลือซื่อๆได้ไหม
ครับผม
เบิดตัวนี่ละ
ว่าตัว
เว้าซื่อๆ แต่ว่าอัน เทียบนะเพิ่นสิต้ม อันยังเว้นนี่จี้เนาะ เออมันก็เป็นเนื้อสามงามเนาะ อ่ะขัวไก่แล้วก่อนครับ ฝั่งเลยไม่เสียกนะ แจแรงไปใหญ่อืมเคี่ยง
ใส่เครื่องปรุงลงโปโป
ใส่
ปรุงเคี่ยงปรุงเคี่ยงปรุง
เครื่องปรุงนะใส่ข่า
อืมอืม ข่า
ตะไคร้หอมแดง
อืม
แล้วก็มะกรูด
ใบมะกรูด
ครับ
หน่วยมันมีเด้ใส่ดีกว่า
ต้มไก่สามสายเลือด ผิวดำ
เกียร์เอาเกียร์มาใส่เนี่ย
ปื้อปื้อเลยพี่น้องมันมืด
นี่เด้
อ๋อ
เอา
มันมืดมันมืดนิดนิดนะ ตามในแหละพี่น้องเราจะมีสมุนไพรใกล้ตัวลงไปพิเทพไปเอาอยู่นะฮะ โอเค
มะขามอะไรมะขามอะไร
มะขาม เจ้าคือเหมือนจะเห็นหน้าเจ้าเนี่ย
มะ มะขามเปรี้ยว
โอ้โหใส่มะขามนะฮะ
เออมะขามมะขาม
เชฟของเราก็เป็นเชฟวัยรุ่นตอนปลายนะฮะ ใส่มะขามลงไปแล้วนะฮะขาดบ่ได้
ใส่มะขามไปแล้วครับ ครบเครื่องแล้วก็ใส่ไอ้ ไอ้ซอสซอสซอสตาภูเขาเนี่ยเรา
อ๋อครับ เห็นไหมพี่น้อง
สูตรสูตรใหม่
เราไปดูใกล้ๆนะไม่ไม่มันมืดจังเลย พอดีคำเนาะ เหนือง่ายมีอย่างเงี้ยแซกเนาะ ไก่ดำไม่เรีย มันพันไก่ดำนะครับอาจารย์ โอ้ตีนกระดำเนี่ยนี่ ดำเบิดตัวอย่างดำหมดคนซ้ำแหละ หม้อกระดำ อืม
หมอสำหรับพื้นมือเนี่ย เอาค่อยๆค่อยๆน้ำเติมที่หลังก็ได้
อืม น้ำเดือดแล้วก็เอาไก่ดำเราลงไป ดูนะฮะ
น้ำเป็นตะพ่อบ่ล่ะ
อืม
แม่ใส่บะขามบ่นี่ กินบะขามออกเลยวะ
บ่
โอ้ยก็สิเปรี้ยวเป็นหยังล่ะบ่แม่นแม่บ่ได้ใส่พ่อ
มันมันแม่นพี่แซกใจหลายบ่ บ่บ่หลายดอกประมาณหน่อยๆพอดีละ
โอ้แสบตา
รอไก่สุกแซ่บตานะฮะ เขาไม่เคยอยู่ดอยเขาก็แซ่บตาแบบนี้นะฮะ เชฟเอสเด็กเขาอยู่แต่โรงแรมใหญ่ๆอ่า
บังกะโลติ
แน่นแล้ว
นี่นี่
เอารอมันเดือดมันสุก
บ่ลองใส่มันแซ่บบ่
อ๋อ แม่นอยู่บ่มันนี่บ่เข้มบ่ใหญ่
โมเมนต้มไก่
เออมันจะไม่กินนะ
หมูเขาบ่กินน้ำเด้อทั้งแดงมันเองตี
อืมโอเคนะฮะ
บ่มีที่อยู่เด้
อืม
อืม เอาน้ำมาใส่อีกน้ำน้ำหน่อย
เป็นไหมกาฟิวก็เป็นไหม
อืม
กาฟิวนี่โอ้โหดุ๊บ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 เลย
เป็น เอาขาเอาขากอดให้
<laughs> อ่ามันงวนๆนั่นสิล่ะ
แม่น
โอ้โห เป็นตอนๆเลยนะฮะ
ปรุงแล้วบ่ล่ะปรุงแล้วบ่ เอาปรุงแม่
อ่า
น้ำปลาปรุง
โอ้สีดำปื้อเลย
ฮะน้ำปลาปรุง
มาหน่อยเลยครึ่งชั่วโมง
อืม เฮ็ดอีกบ่
ก็กินได้อยู่
เห็นบ่
แต่หังกะ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ไอ้ของเขาเนาะ
test นะฮะ test test อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ตูดมาบ่นี่มา
ข้อ
ปีกปีกคอคอ
ด่ากันมา ด่ากันบ่
คอดำตื้อปื้อปื้ออยู่
บ่แม่นบ่ แม่นบ่แม่น
ด่าเพราะยังเสียเหลียวไปล่ะ
คอมัน
ดาก
บ่
โอ้ย
คนมัน <laughs> เอามา test เด้อพี่น้อง
ด่ามันจะเห็นแล้วก็ปังงองอยู่
ฮิว มันจะสุกอยู่เอาไหม
นี่เด้
เห็นเปื่อยๆ
ยศ พลาสติกหลายพ่อใหญ่ความห่อนกับพลาสติกนั่น
อืม อืม เอามา test นะฮะ
ตอนเหนือไม่หน่อยเจ็บ
อาเชิญพี่เทพมาเชิญพี่เทพโอ้โหเนื้อ
เอาใส่จานนั่นเทพ เดี๋ยวใส่พลาสติกความห่อนน่ะโอ้
มันละลายเหรอ
ละลายโพด จานบ่ได้คุณภาพ
เอามา test ได้พี่น้อง test ทิมน้ำแข็งลงอยู่ได้ก่อนแล้ว เอา test เจ้าวะเนี่ย
เทเปื่อย
อืมแต่มันคือผู้
โอ้เปื่อยอยู่นี่
เปื่อยบ่
เฒ่าเนี่ย
เออเปื่อยเย็นบ่
มาผ่าน
นอนกินนะนะให้พ่อหมอเป็น
โอเค
test นะฮะ
เขาบ่อยากแต่ว่าเขายิ้มแต่
ผ่านผ่าน
อืมขออนุญาตใจมือเด้อมันห่อน
ข้าวเหนียวพุ่นละ
แม่น
อยู่
ต้มไปสักกันไปพักเออ
เปื่อยอยู่
น้ำแข็งใส่อีก
บ่เปื่อยแตะดากมันหรอวะฮะ
อืม
น้ำแข็งใส่อีกข้างในน้ำแข็งเท่าไหร่
โอ้นี่ผ่านผ่านผ่าน
อืม
มันนั่น เปื่อย
เปื่อยแล้ว
ฮะ
เปื่อยดีดี
มาน้ำแข็งไปใส่อีก
โอ้ ไก่ดำ
ครับตอนนี้ก็
พุ่นน่ะ
ลองแซ่บลองเบิ่ง
คุณนาย
มันเปื่อยแล้วเปื่อยหมดแล้ว
เอามันน้ำแดงรถน้ำแดง
เออเปื่อยหมดแล้ว
บ่แม่น
สองหัน เอาบ่ยังเป็นสลอสลอสัน
ผู้ใด
เป็นชะล่อชะล่อซื่อๆ
ผู้ใด
เอาน้ำใส่
เอ้ย
แม่มันก่อนนี่
ตับคือหยังล่ะนั่นก่อนนั่น
เป็นรูปตัดเนาะซุ่มนี่
ว่าไงมาเต มาได้พี่น้องกินข้าว
เอาน้ำมันใส่
เออควร
ตักน้ำมันใส่ แม่ตีนจำ
หมูตีนดำตีนกระดำตูดกระดำปีกกระดำ ขากระดำ
คนเฮ็ดกระดำวะ
เออคนเฮ็ดกะดำ
หัวงอก
ขาวอย่างเดียวตรงหัวเล่า น้องเอา ผู้สาวแล้วก็มาหัวยี่ นี่จะว่าคือสิเป็นตาหนาวค่ะเตียบาดนี่ โอ้
ผู้ใดว่ามันน้ำแดงหันมันน้ำแดง
อืม ปาด กะฮีโพด
นี่โฟดีเลย
อืม
มันเย็นเด็ครับรถมาก
มันเย็นเย็นนะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาดูนะฮะ
โอ้ยเย็นไปแล้ว
อืม
เมื่ออันสามารถล่างมัน นี่แดง
ได้ครับมาเลย
ไปไปเอาไป
อ่ะโซยอ่ะโซยอ่ะโซยบาทนี่โซย
ช่วย
เชิญนะพี่แดงเชิญ
สวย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 
อ่ะ
พี่น้องเออ
มาเลยพี่น้อง
เอาอะไรมาได้บาดนี่เอาไฟมาได้บาดนี่หมุมได้บาดนี่หมุมเนี่ย
นี่เด้ไฟนี่ อืม
แม่ไฟมัน
ปัดตัวดำเบิดน้ำกระดำ ตูดกระดำปีกกระดำ ไก่ดำมิลี นั่นอหย่างนี้ <laughs> เทศวันนี้ เอาเข้ามาบ้านนี้ มาเด้อพี่น้องจัดจัดปัดเบิ่มป้อละละปีคลิปหนาวหนาวหนาว ก็พี่เจพี่แดงพี่แจ็คแล้วก็เจหมวยนะ เห็นแต่มือสีเดียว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 
คุณเอาสิมาเป่ง
เนี่ยแม่เป้งด้วยนะฮะแฟนแม่เป้งก็ไม่อยู่ไม่จะคลอดมันไหนนะเนี่ย กินไก่ดำนะฮะ
เอาไปใส่ ไปแต่ย่ายน
เออ
เอาอันนี้ใส่กา
พอการความแสบหนาพี่น้อง
ถูกแล้วจ้า
กินกินกิน
ห่วยห่วยห่วย
แล้วก็แชร์ไปตามสวัสดีครับ
นี่แหละหน้าหนาว
ตอนซ้อนเลย
ว่าสิกด